สวัสดีครับ การใช้งาน ตู้เชื่อมโมรุ่นแทรกความถี่ 3 โหมดการทำงานเครื่องนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume main หลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด PWM ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เลี้ยงกระแส ใช้ร่วมกับโหมดกระตุกนะครับ เวลากระตุกขึ้นมามันจะตกไปที่ศูนย์ เราสามารถเลี้ยง กระแสตัวนี้ 1 แอมป์ 2 แอมป์ 3 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์เลี้ยงขึ้นมาได้ไม่ให้ตกไปที่ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นพัน PWM ปิดเปิดปิดนะครับ จะมี ทั้งหมด 5 speed ความเร็วนะครับ แล้วก็มีตำแหน่ง off นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกระตุกสลับความถี่ระหว่างความถี่สูง ของตัวตู้กับความถี่ต่ำตามที่เราตั้งค่าไว้ของโมดูลนะครับ จะสลับกันไปมานะครับ volume ตัวนี้จะเป็น volume ควบคุม สัญญาณของโมดูล ZK ตัวนี้นะครับ ทั้งในโหมดความถี่และในโหมดพันนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเครื่องนะครับ คีบแบตหนึ่งข้างนะครับ เปิดสวิตช์ power ด้านหลังนะครับ คีบแบตนะครับ ดูแรงดันสูงสุดของตู้ก่อนนะครับ ในโหมด อันนี้ก็ในโหมดตู้เชื่อมโหมดปกตินะครับ เร่ง volume โวลต์แอมป์นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 460 กว่าโวลต์นะครับ ลดลงนะครับ คีบแบตนะครับ ก่อนเปิดเครื่อง นะครับ ให้ลด volume ลงทุกตัวปิดสวิตช์ทุกตัวนะครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้จะ auto detect ปรับโวลต์แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีแรงดัน 13.2 โวลต์นะครับ ก็เร่งโวลต์แอมป์ขึ้นมานะครับ การชาร์จแบตชาร์จที่ 5% 10% ของความจุแบตเตอรี่นะครับ การฟื้นฟูด้วยกระแส 5% 10% 15% ของความจุแบตเตอรี่นะครับ ตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ 100 แอมป์ 10% ก็ 10 แอมป์นะครับ แบตลูกนี้ประมาณ 85 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 8 แอมป์ 8.5 แอมป์ 10% ประมาณนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะให้เห็นตัวเลขชัดๆนะครับ ผมจะตั้งไปที่ 10 แอมป์นะครับ ดูในส่วนของตัวการเปิด กระตุกก่อนนะครับ เปิด PWM on off นะครับ speed ที่ 1 นะครับ speed ที่2นะครับ speed ที่3นะครับ speed ที่4ครับ speed ที่5ครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันจะตกมาที่ศูนย์เราเลี้ยงกระแสตัวนี้นะครับ เร่ง volume ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูในโหมดแทรกความถี่ก่อนเปิดโมดูลทุกครั้งนะครับลด volume โวลต์แอมป์ลงนะครับ เปิดสวิตช์โมดูลนะครับ ตอนนี้ค่าความถี่ตั้งไว้ 7.500 ตัวนี้คือหน่วยเป็น 7.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ในโหมดความถี่โมดูลตัวนี้สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 1 เฮิรตซ์ถึง 8.5 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ค่า duty จะต้องตั้งไว้ที่ 50% เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนความถี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูการแทรกความถี่ 7.5K นะครับ ผมจะเร่ง volume main ไปที่ 10 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้สวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมความถี่นะครับ จะเร่งความถี่ขึ้นมานะครับ ความถี่ 7.5K ขึ้นมานะครับ ผมจะเร่งขึ้นไปที่ 15 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ทดรอบนะครับ volume ปรับละเอียดนะครับ ครับ ก็จะมีเสียงที่แบตนะครับ เสียงจี๊ดที่แบตนะครับ เสียงความถี่ต่ำนะครับ ทีนี้เราจะเมื่อกี้เราตั้งความถี่ของตู้เชื่อมไว้ที่10 แอมป์นะครับ ความถี่ 7.5K อยู่ที่ 15 แอมป์ทีนี้ผมจะเปิดสลับความถี่นะครับ โดยตัวนี้นะครับ ถ้าเปิดไปที่ 12 นาฬิกานะครับ ค่าเวลาจะเท่ากันนะครับ ขึ้นลงจะเท่ากันนะครับ ก็จะมา 7.5 นี้ความถี่ตู้เชื่อม ความถี่สูงนะครับ ก็จะไป 7.5 ความถี่ต่ำถ้าเราบิดมาที่ 9 นาฬิกานะครับ มันจะแช่นาน แช่ตัวความถี่ต่ำนาน แล้วลงมาความถี่ตู้เชื่อมแป๊บหนึ่ง นะครับ ถ้าปรับมา 12 นาฬิกาจะเท่ากัน ขึ้นลงเท่ากันนะครับ ถ้าเวลาจะเท่ากัน ถ้าเราปรับมาที่บ่าย 3 โมง มันจะขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วลงนานนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วลงนาน นะครับ ในโหมดนี้เราสามารถเปิด ตัวพันเข้าไปได้อีกนะครับ เปิดไปที่ step ที่3นะครับ ก็จะเป็นพันเด้งขึ้นเด้งลงแล้วก็โดดขึ้นไปที่ความถี่ จะเป็นพันด้วยแล้วก็บวกสลับความถี่ด้วยนะครับในตัวนี้ก็สามารถเลี้ยงกระแสได้อีกนะครับ โอเคทีนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนความถี่ของตัวโมดูลตัวนี้นะครับเราต้องลด volume main ลงก่อนนะครับหรือว่าลด volume ความถี่ลงก็ได้ลดตัวใดตัวหนึ่ง ตัว volume main เนี่ยจะควบคุมตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมปิด ตัวกระตุกตัวนี้ก่อนนะครับเปิดสลับความถี่ไว้ที่ 12 นาฬิกานะครับ ทีนี้ถ้าผมลด volume main ลงมันจะลดตามกันลงมานะครับเห็นไหมครับ มันจะลดตามกันลงมาด้วย ถ้าเร่ง ก็จะเร่งตามกันขึ้นมานะครับ ในโหมดความถี่ห้ามใช้กระแสเกิน 15 แอมป์นะครับ ส่วนโหมดตู้เชื่อม มันจะมี limit กระแสที่ 40 แล้วจะตัดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแต่แนะนำใช้ 30 แอมป์นะครับในความถี่ตู้เชื่อมไม่เกิน 30 แอมป์นะครับในโหมดความถี่ต่ำไม่เกิน 15 แอมป์นะครับ ก่อนเปลี่ยนค่าความถี่ต้องลด volume ลงนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนค่าความถี่ นะครับ แล้วก็เร่ง volume ขึ้นมานะครับ เสียงความถี่มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ละความถี่ค่าจะไม่เท่ากัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดโหมดปิดตัวโมดูลนี้ก่อนนะครับ ในโหมดตู้เชื่อมผมจะปิดกระตุกก่อนนะครับปิดลด volume ทั้งหมดก่อนนะครับ ในโหมดความถี่ตู้เชื่อมจะมี limit กระแสอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับถ้าเกิดกระแส peak ตัวเครื่องจะตัดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มัน peak นะครับ เร่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอ 40 แอมป์มันจะตัดมาที่ 20 แอมป์แล้วมันจะไม่ไปแล้วนะครับเราต้องลดกลับนะครับ แล้วเร่งขึ้นมาใหม่นะครับ การใช้งานแนะนำให้ใช้ประมาณไม่เกิน 30 แอมป์นะครับแต่ชาร์จแบต ใช้แค่ 5% 10% ของความจุแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ 30 แอมป์เพียงพอนะครับทีนี้ ลด volume ลงนะครับเปิด ทีนี้มาดูในโหมดที่ 3 จะใช้โมดูลตัวนี้ควบคุมเป็นพันนะครับทำเป็นพัน ควบคุมค่าเวลาพันบวกและพันลบสามารถควบคุมค่าเวลาให้กระตุกการใช้กระแสสูงที่นานเราสามารถควบคุมเวลาได้โดยการกดเซตตัวนี้ค้างนะครับ นะครับหน้าตาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ 1.000 ตัวนี้คือหน่วยเป็นวินาที แถวบนจะเป็นพันบวกนะครับแล้วก็ 1.000 แถวล่างนี่จะเป็นพันลบนะครับจะปรับด้วยพันลบจะปรับด้วยฝั่งนี้นะครับ พันบวกจะปรับด้วยฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวดูค่าเวลาที่เท่ากันก่อนนะครับเร่งโวลต์แอมป์นะครับ ตั้งไว้ที่10แอมป์เหมือนเดิม แล้วก็มาเร่ง volume ตัวควบคุมโมดูลตัวนี้นะครับ นะครับ มันก็จะตก ในค่าเวลาที่เท่ากันนะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนค่าเวลาใหม่นะครับผมจะให้พันบวก นานกว่า ประมาณทัก3 วินาทีนะครับเร่ง volume โวลต์แอมป์นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเปิด ตัวกระตุกเข้าไปอีกได้เปิดเลี้ยงกระแสได้นะครับ มันก็จะเป็น step กันขึ้นมานะครับตัวนี้สามารถควบคุมละเอียดได้นะครับให้ เปิดพันมากหรือพันน้อยนะครับ ตัวนี้เป็น volume ปรับละเอียดมันประมาณ10รอบนะครับ แล้วเราก็เปิด ตัวกระตุกเข้าไปนะครับ เปิดเลี้ยงกระแสมันก็จะขึ้นเป็น step แบบนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ก่อนปิดเครื่องนะครับ ลด volume ลงปิดสวิตช์ทุกตัวนะครับ ลด volume ให้หมดนะครับ ทีนี้ปรับละเอียดนะครับ10รอบนะครับ แล้วก็ปิดโมดูลแล้วค่อยปิดเครื่องนะครับ ขอบคุณมากครับ